ขอให้คนไทยทุกคนได้พิจารณาให้เข้าใจถึงคุณค่าของความดี ความงาม และความเจริญทั้งปวง ความมั่นคงหนักแน่นในความถูกต้อง ด้วยเหตุผลและความจริง แล้วช่วยกันสืบสานรักษาให้ดำรงอยู่ไม่ขาดสาย และสร้างเสริมต่อยอดให้รุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรม เจ็ด ค่ำเดือน สาม ปีชวดผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง เที่ยวซิมิลันแบบ New Normal ท่านผู้ฟังคะ ความสวยงามของท้องทะเลไทย มีชื่อเสียงระบือไกลไปทั่วโลกน่าประทับใจจนถูกยกให้เป็นดังสวรรค์ของคนรักทะเล หนึ่งในนั้นก็คือหมู่เกาะซิมิลัน สวรรค์แห่งอันดามัน จังหวัดพังงา วันนี้รายการสยามานุสติ ขอนำท่านผู้ฟังไปเที่ยวสวรรค์แห่งอันดามันแห่งนี้กันค่ะ ความหมายของซิมิลัน เป็นภาษายาวี หมายถึงเกาะทั้งเก้า นั่นหมายถึงเดิมหมู่เกาะแห่งนี้ ประกอบด้วยเกาะเก้าเกาะ ต่อมาได้มีการผนวกรวมอีกสองเกาะที่อยู่ในน่านน้ำละแวกเดียวกัน เพิ่มเข้าไป คือเกาะบอนและเกาะตาชัย อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง ที่ณวันนี้อยู่ในระหว่างปิดเกาะ เพื่อให้ธรรมชาติฟื้นตัว ไฮไลท์สำคัญของหมู่เกาะซิมิลันมีสองเกาะ ได้แก่เกาะสี่และเกาะแปด บนเกาะสี่หรือเกาะเมียง มีจุดท่องเที่ยวหลัก คือหาดหน้าที่มีทรายขาวละเอียดยิบ น้ำทะเลสวยใส และหาดเล็กที่ตั้งของศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลของกองทัพเรือ ที่มีความเป็นธรรมชาติและเป็นส่วนตัว บนเกาะสี่ยังมีจุดชมวิวลานข้าหลวง เมื่อขึ้นไปจะเห็นวิวทิวทัศน์ของทะเลอันดามันได้อย่างสวยงาม ตามเส้นทางเดินมีต้นเฟิร์นข้าหลวงหลังลายขึ้นเป็นจำนวนมาก อาจจะพบมีสัตว์ประจำถิ่นหายาก อย่างนกชาปีไหน ลักษณะคล้ายนกพิราบตัวสีเขียวอมน้ำเงิน และปูไก่ ซึ่งมีความแปลกตรงที่มีเสียงร้องคล้ายไก่ จนถูกยกให้เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ส่วนเกาะแปดหรือเกาะซิมิลัน เกาะที่ใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะซิมิลัน มีไฮไลท์คือหินเรือใบ ตั้งตระหง่านโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์แห่งซิมิลัน อยู่บนยอดเขาแหลมหินบนอ่าวเกือก บนเกาะแปดมีจุดเล่นน้ำประจำเกาะ คือแนวชายหาดหน้าเกาะที่ทอดตัวโค้งยาว ผืนทรายขาวเนียนละเอียดยิบ น้ำทะเลใสแจ๋วเห็นปลาแหวกว่าย รวมถึงจุดชมวิวหินเรือใบที่ตั้งอยู่ริมหน้าผา เมื่อขึ้นไปจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเกาะแปดและทะเลอันดามันได้อย่างกว้างไกล ทั้งยังสามารถมองเห็นความแตกต่างของสีน้ำทะเลช่วงตื้นกับช่วงลึกได้อย่างชัดเจน นอกจากความสวยงามของธรรมชาติบนเกาะแล้ว โลกใต้ทะเลที่หมู่เกาะซิมิลันนั้น ก็สวยงามน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในสิบแหล่งดำน้ำลึกที่สวยที่สุดในโลก ขณะที่จุดดำน้ำตื้นนั้น ก็ชวนเพลินไปกับฝูงปลาน้อยใหญ่ แนวปะการังหลายชนิดหลากสีสัน วันไหนโชคดีก็จะมีเต่าทะเลร่วมแหวกว่ายอยู่ใกล้ๆ ให้ได้บันทึกภาพกันอย่างสนุกสนานตื่นเต้น หลังมรสุมผ่านพ้นจะเป็นช่วงไฮซีซั่นหรือฤดูการเที่ยวทะเล ซึ่งหมู่เกาะซิมิลันจะเปิดเกาะต้อนรับนักท่องเที่ยวในระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤษภาคมของปีถัดไป สำหรับในปีนี้เนื่องจากทั้งโลกต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ขณะที่ประเทศไทยเจอการระบาดระลอกใหม่ ดังนั้นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงกำหนดรูปแบบการท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน หรืออช แบบ New Normal ปิดการพักค้างแรมบนเกาะ จากเดิมสามารถพักค้างได้ที่เกาะสี่ ยกเว้นกิจกรรมดำน้ำลึกที่สามารถพักค้างได้บนเรือเท่านั้น นักท่องเที่ยวจะต้องทำการจองทางออนไลน์ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว เนื่องจากปัจจุบัน อช หมู่เกาะซิมิลัน จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไม่เกิน สามพันแปดร้อยห้าสิบ คนต่อวัน แบ่งเป็นกิจกรรมเที่ยวทั่วไป ไปเช้าเย็นกลับ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า คนต่อวัน และกิจกรรมดำน้ำลึก ห้าร้อยยี่สิบห้า คนต่อวัน และต้องแจ้งทางอุทยานล่วงหน้าหนึ่งวัน ก่อนจะเข้าแหล่งท่องเที่ยว เมื่อไปถึงอุทยานต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามระบบคัดกรอง เวลาเข้าและออกแหล่งท่องเที่ยว ต้องเช็คชื่อผ่านแอปไทยชนะ และปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางอุทยานอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญคือ ต้องเที่ยวอุทยานแบบวิถีใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ไม่นำโฟมหรือพลาสติกที่ใช้แล้วครั้งเดียว ทิ้ง เข้าอุทยาน สิ่งใดที่นำไปแล้วกลายเป็นขยะให้นำกลับมาทิ้งบนฝั่งทุกครั้ง เวลาดำน้ำไม่ไปสัมผัสจับต้องแนวปะการังหรือสิ่งใต้ทะเลต่างๆ ห้ามให้อาหารปลา ห้ามทิ้งขยะลงทะเล ทั้งนี้ก็เพื่อให้ธรรมชาติที่สวยงามอยู่คู่เราไปได้นานๆ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับการท่องเที่ยวหมู่เกาะซิมิลันในยุค New Normal แม้จะมีขั้นตอนปฏิบัติเยอะขึ้น เพื่อให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า แต่การท่องเที่ยวในฤดูกาลนี้ หมู่เกาะซิมิลันมีความพิเศษกว่าทุกครั้ง เนื่องจากได้เที่ยวแบบเวอร์ชั่นซึ่งไร้ความแออัดของผู้คน ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ สวรรค์แห่งอันดามันแห่งนี้ที่ได้ปิดเกาะให้ธรรมชาติฟื้นตัวยาวนานเป็นพิเศษ ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงสวยงามพิสุทธิ์น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ สามสิบห้า ของปี หรือวันที่ สามสิบหก ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยสามสิบ วันในปีนั้น วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จทรงเปิดโรงงานผลิตเหรียญกระสาบด้วยกำลังไฟฟ้าแห่งแรกของไทย วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก และเพื่อนนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด รวม สี่ คน เปิดตัวเว็บไซต์เครือข่ายสังคมชื่อดัง Facebook ในหอพัก วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันที่องค์การอนามัยโลก และสมาคมต่อต้านมะเร็งสากล กำหนดให้เป็นวันมะเร็งโลก เพื่อบรรเทาปัญหาการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามมีนรงค์ ให้อยู่